จ้ะ
พี่น้องนะคะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบาส ปัทมนันท์ Channel
นี่นะครับ
มื้อนี้ค่ะพี่น้องคะเป็นมื้อสันวันดีนะคะ เป็นวันเกิดของพระเอกเจมส์ ณรงค์ศักดิ์ของเรานะคะ แต่ว่า
ครับ
ย้อนหลังให้เพิ่นค่ะย้อนหลังให้เพิ่นนะคะเพิ่นเกิดวันที่3นะคะวันนี้เพิ่นก็เลยเลี้ยงเนื้อย่างเกาหลีแล้วก็กุ้งค่ะพี่น้องค่ะนะคะ
นะครับ
นี่กับน้องแจนปิยาพรค่ะ
นะครับ เป็นกินเขาเรื่อยๆกับครอบครัวครับพี่น้องครับนะฮะ
ค่ะ
บ้านกุเทพเฮาปลอดโควิดนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ปลอดโควิด ไม่มีโควิดนะฮะ นะครับ
สดน้ำโกโก้ค่ะพี่น้อง
กูมักมึง
คุณไปทางคุณพระเอกอันเดี๋ยวให้อันตากของเฮาพาไปเบิ่งเจ้าของงานวันเกิดค่ะพี่น้องคะ
นี่ นะครับนี่แต่ว่าน้องแจนนั่งกินได้สิได้ชั่วโมงเหรอครับ
นะคะ
สองแล้วค่ะ บอถ้ากินไปเรื่อยๆนะคะเขาบริ
อ่า
กูเบลเยียม
เออตอนนี้อย่ามาซุนท้องเด้อ
นี่เนื้อย่าง
แมน
อย่ามาซุนทองเด้อตอนนี้นะ
เพราะว่าเดี๋ยวเห็น
ปวดสูงแล้วตอนนี้
ผมจะเรียกว่านุ้นเรียกว่าน้อง
คุณ
นี
เอาเจ้าของเอามาเกิดขมอน
่
มาแล้ว
ครับ
จะสงสัยเด้อว่าเขาเปลี่ยนคือเปลี่ยนไปนะคะ
ฮะ นะครับ
ทำไมไม่เหมือนเดิม
นะครับ
โอ้เพิ่นอ้วนกับพี่น้องนี่เจ้าของงานมันเกิดนะคะ
นี่
ผมยังรอเก่าครับพี่น้องครับ
น้ำหนักขึ้นจาก
ยังจำกันได้ปะครับผม
น้ำหนักขึ้นจากโลแล้วค่ะ
7 กิโลกรัม ขึ้น7 กิโลครับตอนนี้
ค่ะ อือหือ
กะ ตอนนี้ถ้าเบื้องหน้าผมถ้าเบื้องรูปร่างผมผมไม่ได้ถือต่อต่อยมาเด้อ
เป็นยังค่ะ
เอาทำไมต่อยนานยัง
โอ้ไปยังครับ ต่อย
ต่อย
ที่ต่อยนาน
โอ้ต่อยนานยัง
นานยังเออ
เพิ่งต่อย
ต่อยนานยัง
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเริ่มไหมเริ่มไหม
ครับ ฮะ
เอาไหมเอาไหม
เอาผมไม่ได้
ผมเห็นหน้าผมแบบนี้เนี่ยผมไม่ได้ถือต่อต่อยมาเด้อ
เอา
ผมถืออันเอื้อนต่อย
ถึงยังต้อยครับ
ต่อยนานยังโอ้ย
อะไรวะ บอกนอกหัวมันกับพี่น้องครับผมวันนี้วันเกิดของผมเองไม่ใช่วันเกิดมันเป็นวันคล้ายวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของผมวันที่3
ใช่แล้ว
กรกฎาคมนะครับแต่ว่าเมื่อนี้นางเอกบาสกับพระเอกเดียเพิ่นจัดมาให้มีเพิ่นเอาเค้กน้องแจนด้วยนะครับน้องแจนกับคุณแม่คุณพ่อผมด้วยคุณพี่ชายด้วยนะครับหลายๆคนหลายๆผมหลายๆคน
ใช่ น้องบ้านก็ออกกุ้งค่ะพี่น้อง
แมนเมื่อนี้ซื้ออาหารมาให้กินกันครับนะครับเมื่อนี้
เอาจังซี่ให้พี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปให้พี่น้องคอมเมนต์ใต้
ครับ ครับผม
ว่าสุขสันต์วันเกิดนะ
คลิปสุขสันต์วันเกิด
หรือว่าผู้ใดที่ ฝากไปถึงเจนาดเนาะ
เจนา
เป็นแฟนคลับพระเอกเจมส์นะคะคันอยาก
เจนาพี่อุ้มน้ำ หลายๆคน
คันอยากให้ของขวัญนะคะก็จะเซอร์ไพรส์กับผ่านน้องบาสก็ได้เด้อนะคะ
โอ้ยพอดีเสื้อไผ่บนอ่ะเบิ้งนา ก็เป็นแบบนี้แม่ก็เป็นบวมๆทั้งสี่แม่ฮะ
เพิ่นเพิ่น
อันนี้ กล้องนี้มันขยายบ่กล้องขยาย
กล้องขยายกล้องขยาย
ขยายบ่
ขยายครับ
แม่น่ะผากกันไง
โอ้ยเจ้า
แก้มกันไงเอานะครับพ่อแม่พี่น้องครับนะครับวันนี้ผมขอบคุณหลายๆขอบคุณน้องเดียขอบคุณน้องบ้านขอบคุณน้องแจนขอบคุณน้องวิวหลายๆคนหลายๆคนหลายๆคนนะครับที่วันนี้จัดงานวันเกิดให้ผม ต้องบอกว่ามีความสุขมากๆบอแมนว่าได้น้ำบอแมนว่าได้น้ำเก๊กฮวยแล้วจะพูดอย่างนี้นะฮะคือประทับใจจริงๆเกิดมานี่บ่เคยมีจังสีจักเถื่อพี่น้อง จัดน้ำไปพี่น้องน้ำครอบครัวน้ำคนที่เขาเอิ้นว่าวงตระกูล
ครับ
กระจาบ่เคยจัดน้ำเทีย
ขอบคุณคุณแม่วงเดือนน้ำแน่
แต่ตะกี้ ได้จัดกันได้จัดอยู่ตั้งแต่ในผับในบาร์มันบ่เป็นกันเองแบบนี้เด้
ครับ
ในผับในบาร์มันก็คือต่างคนต่างมาหาต่างคนมาหาแล้วก็หนีสิเนาะแต่อยู่บ้านเฮานี่ครับกินน้ำกินกินน้ำกัน
กินน้ำกินเนาะ
กินน้ำกินกินน้ำกันนะครับทั้งกินทั้งมวนเมื่อน่ะเมื่อนี้พูละเที่ยงขึ้นตี 1ตี 2ก็สิเลิกกัน
ปวงใส่เขา
เพราะว่ากินอยู่บ้านเด้เขาบ่มีโควิดเด้
ในโควิดนะครับ
ครับ
คือจังสี่แจ้งพี่น้องก่อนมาที่เฮากินข้าวกินน้ำเฮาปลอดโควิดนะ
ครับผม
ปลอดโควิด
ขออนุญาตก็เด้อวันนี้เด้อ
นะฮะ
เอานุ่มเดียขยายความแน่
ครับผม
ครับ
นะครับนะฮะเจ้าของงานมาเกิดเพิ่นกะ50% แล้วนะครับในส่วนนี้นะครับนะฮะเฮ้ยเนาะนะครับ
มาจากโตจากโตโล
ข้างล่าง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 
เขาอยู่ว่าสันน้ำปลาแม่บายกินเค็มสุด
โอ้ยก็เค็มหรอก
พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเบื้องต้นนะครับ จะได้กับฝากช่องนะครับ พี่น้องครับช่อง YouTube นะฮะของบาสปัทมนัน Channel ด้วยนะครับฮะ
ช่องพระเอกเบนกับนี้
เออเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เพื่อนครับพี่น้องครับ
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ทุกคนหยุด
Happy birthday
ทุกคนหยุด
Happy birthday หรือว่าไง
หยุดว่าร้องเพลง Happy Birthday จาก Big Cat อสูร
โอเค
Happy birthday Happy birthday หาพระเอกเบนค่ะเพิ่นฝากช่อง
มึงพิษผูก
พระเอกเบนฝากช่อง YouTube กับแฟนเพลงนี่
มึงระเบิดเยอะว่าสวิตเยอะ
ช่อง YouTube ช่องหยังก่อน
สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับผม
สเปนนี่แหละ
ครับผมก็ฝากช่องนะครับพระเอกเบนพงศกรในเด้อครับเด้อนะครับชื่อสองว่าเบนพงศกรคำผุนร่วมมิตรครับผมฝากพี่น้องซอยติดตามซอยกดแชร์ซอยกดไลค์กดกระดิ่งในเด้อครับเด้อนะครับเพราะว่าหัวแต่เริ่มเฮ็ดคลิปครับในประมาณ2-3 <laughs> หัวแต่เริ่มเฮ็ดครับฝากเป็นกำลังใจแน่เด้อ
นี่นะฮะ
มันที่แพ้
ฝากด้วยนะครับช่องของน้องเบนพงศกร
มันที่แพ้สเปนนี่แหละ
ออกมาอย่างนี้ไปอย่างนี้นะ
เค้กอันนี้มันตั้งแล้ว พี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย เค้กอันนี้มันตั้งแล้วอยู่แล้วเนี่ย อันนี้กับทีมงานอย่างพวงนุ่มค่ะพี่น้องค่ะ
พอแค่มึงเอาโบลตาออก
กับอย่างเก็บห้วยนะคะ จุกท้องว่ะ ถึงก้อไปเลยพี่น้อง
เอามาเปลี่ยนเนี่ยเอามาเปลี่ยน เอาแบบนี้ก่อนแบบนี้ใส่
วันนี้งานวันเกิดพระเอกเจมส์เราจะเลิกตีไหนคะวันนี้
ตี 5
สอดแจงไหมมาค่ะมื้อนี้
แมนค่ะ
สอดแจงนะคะพี่น้อง
ตอนนี้น้องเจนกับโพสไปแล้ว
ปดบอกเราบ่ปดทองแล้วนะคะ
โพสเลเวลไปแล้ว
แต่ว่ากาฝากช่องในเรื่องพี่น้องค่ะฝากช่องน้องใต้ของน้องบาทนะคะ
ค่ะ
ซื้อช่องว่า น้องเบ้นพงศกรคำผุนร่วมมิตรนะคะ แล้วก็มีช่องน้องแฟนไหมมี YouTube ไหม
มีค่ะ
YouTube ช่องอะไรคะ
ช่องแจนปิยาพร Official ค่ะ
นี่แจนปิยพรแฟน
เจนปิยาพร
ไปแล้วขนาดไม่ได้กินนะนี่
เจนปิยาพร Official นะคะ
ไม่ยังเกาะ ไปห้องน้ำ นะคะ พี่น้องคะฝากไว้น้ำน้องกำลังหาเทสช่องนะคะ กำลังหาเทสช่อง
ฝากทุกคนด้วยค่ะ
ฝากเขาไปกดติดตามไม่ได้พี่น้องเด้อนะคะ เอานี่กดบุ๊บบุ๊บอยู่บ่เนี่ย
ผู้ใดสิกินนะมัน
บ่มีเราสิได้ทิมตัว
คนบ่หลายๆนะครับพี่น้องครับมีสมีละ1 2 3น้องวิว4 5 6 6คนครับนั่งคนละแก่ปลอดโควิดแน่นอนครับ นั่งคนละแก่ละมุมครับ
ขอบคุณค่ะพี่น้องมื้อนี้ เอาจังได๋ก็ฝาก ฮะ เจ็บท้องวะ เอาน้องแกนฝากครีมกันแดดหน่อย
ฝากครีมกันแดดMy Dear Sunscreen ด้วยนะคะ เป็นแบรนด์ของพี่บาสเองกับพี่เดียนะคะ
ใช่แล้ว
ก็ใช้ดีมากทุกคน ตอนนี้ก็คือใช้อยู่นะ
ใช้ไหมคะ
ใช้อยู่
ทำไมถึงใช้เพราะว่าของฟรี
ใช่
นะคะพี่น้องคะจะได้กับฝากนะคะครีมกันแดดไปนะไม่เด้อถ้าผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์มาได้นะคะ พี่น้องคะหรือว่าสิทักไปที่ Facebook บาสปัทมนันท์คำผุนร่วมมิตรนะคะ หรือว่าแฟนเพจของ My Dear Sunscreen ของเรานะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อนะคะ พี่น้อง กินต่อจะในกับฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ยจุเจ็บท้องขึ้นกันละเป็นเจ็บ